มีความคืบหน้านะคะ การออกรายการวาไรตี้ของสี่สาว Blackpink มาฝากค่ะ หลังจากที่พวกเธอเนาะก็ไม่ได้ไปออกรายการไหนเลยนะคะ มาอย่างยาวนานค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ก็มีสำนักข่าวค่ะ โอเซนนะคะ มีการแจ้งค่ะว่าสี่สาว Blackpink ค่ะ จะไปออกรายการวาไรตี้นะคะ ที่ชื่อว่า Knowing Brother ค่ะ โดยนะคะ พวกเธอค่ะจะมีการถ่ายทำนะคะในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะพวกเธอกำลังงานยุ่งนะคะ ที่เห็นไม่ค่อยโพสต์อะไรเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะต้องไปถ่ายทำงานนั่นเองนะคะ แล้วก็รายการ Knowing Brother ค่ะ ก็จะมีการ on air นะคะในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้อีกด้วยค่ะ ก็ตั้งตารอนะคะ ส่วนถ้าเดี๋ยวมีลิงก์นะคะในการดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะตอนนี้ค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะ พวกเธอจะไปถ่ายทำรายการนะคะในวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคมนี้ค่ะ แล้วก็รายการค่ะก็จะ on air ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ก็มารอลุ้นค่ะว่าพวกเธอนะคะจะมีท่าเต้นอะไรสวยๆ แปลกๆนะคะเอามาให้เราได้ดูอีกหรือเปล่านะคะ ก็เป็นอัปเดตค่ะวัน on air นะคะ โอ้ดีใจมากๆเลยค่ะ จะมีเรื่องราวดีๆของสาวๆ Blackpink เอามาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า